เขาก็เปิดลุ้นรางวัลกันน่ะ แล้วข้างล่างเป็น54ผมก็บอกไว้หวยบ้าเลยจอก54เนี่ยอันนี้ในความฝันของผมนะอันนี้ผมพูดในความฝันของผมนะแล้วก็ ขับรถไปอีกสักพักหนึ่งก็จะมีการประกาศ รางวัลที่หนึ่งกันนะครับก็จะเป็นอีกเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไม่พูดแล้วกันนะครับพูดแค่นี้พอนะ โอ้ต้องการให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับต้องการให้ซื้อลอตเตอรี่นะต้องการให้ซื้อลอตเตอรี่ ต้องการให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับซึ่งแนวทางที่เราให้นี้นะครับเป็นแนวทางที่ให้เราซื้อลอตเตอรี่นะครับหรือซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเห็น ใครเอาคลิปวิดีโอของเราไปเนี่ยแล้วก็ขึ้นเป็นลิงก์ต่างๆให้ไปซื้อหวยใต้ดินหรือไปซื้อเว็บหรืออะไรไม่ใช่พวกเราแน่นอนนะครับอย่างไรก็ไม่ใช่พวกเราแน่นอนดังนั้นพวกเราให้แนวทางเนี่ยเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นเพื่อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมช่วยราษฎร์เสริมรัฐยืนหยัดยุติธรรมนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับพวกเราไม่เคย inbox ไปหาใครไม่เคยมีการบอกว่า คุณต้องโอนเงินมาให้เราเท่านั้นเท่านี้ไม่มีถ้าเห็นคนอื่นเอารูปพวกเราไปใช้ไม่ใช่พวกเราแน่นอนนะครับไม่ใช่พวกเราแน่นอนและสิ่งที่สำคัญก็คือ มีคนมาบอกมาแจ้งซึ่งเราก็เฮ้ยมันไม่ใช่เราดังนั้น เตือนไว้ก่อนนะครับขอเตือนลูกเพจทุกๆคนนะครับว่าเราไม่ได้มีแบบนี้นอกเสียจากว่าหลายคนอธิษฐานกับน้องเพชรจ้าแล้วนะครับและน้องเพชรจ้าให้พรก็โอนเงินมาทำบุญ50 บาท20 บาท5 บาท10 บาท200 100 200เพื่อซื้อผลไม้ให้น้องเพชรจ้าเพื่อซื้อมาลัยให้น้องเพชรจ้าเพื่อซื้อขนมให้น้องเพชรจ้านะครับหรือช่วยบำรุงเทวาลัยนะครับนี่ก็แล้วแต่สินน้ำใจพวกเราไม่เคยมาบอกว่าคุณต้องโอนเงินมาให้เราเท่านั้นเท่านี้ไม่มีนะครับผมเนาะ เดี๋ยวระหว่างรอทอฝันนะครับระหว่างรอทอฝันก็ ใครที่ยังอยู่นะครับ มีบุญแน่นอนครับใครที่ยังอยู่มีโอกาสนะครับมีโอกาสคว้าโชคคว้าลาภได้แน่นอนนะครับในครั้งนี้นะครับงวดที่79แล้วนะครับงวดที่79แล้วที่เราได้ให้โชคลาภผู้คนผ่านการหมุนปิงปองน้องเพชรก้านะครับผม นะครับซึ่งตอนนี้ทอฝันก็ เขียนใกล้เสร็จแล้วล่ะนะครับเขียนใกล้เสร็จแล้วนะครับเขียนใกล้เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ มีโค้งเดียวค่ะงวันนี้มีโค้งเดียวเอาพี่เดชโชว์เลยค่ะ
ครับผม เอาละ นะครับ เรียบร้อยแล้ว
มีโค้งเดียวไม่มีโค้งสุดท้าย
นะครับ ไม่มีโค้งสุดท้ายนะครับ
มีโค้งเดียวค่ะ เดี๋ยวดู
แคปนะครับ
ขอเช็คอีกทีนึง
แคปไว้นะแคปไว้นะแคปไว้นะครับผมแคปไว้นะ
ศูนย์มันจะมาอีกไหมเนาะ กลัวศูนย์จะมา แต่ว่าครั้งนี้เขียนเลขศูนย์ เขียนเลขศูนย์อันเดียวแต่ว่าให้กลับหัวกันนะคะ กุมารโรกุมารังเพใจหีชิตามหาลพังอมสว่างหา
เอาละแคปครับผม
เห็นด้วยไหมพี่เดย์
แคปไปเลยครับ
สวยไหมสวยไหม จับหน้าน้องมาจะถ่ายเอง นี่ค่ะ
นี่เราแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับผมเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับซึ่งก็ ตีความได้ตามลูกปิงปองเลยนะครับลูกแรกได้2ลูกที่2ได้เลข7นะครับก็จะเป็น27ตามที่ทอฝันเขียนนะ57นะครับ51 45นะครับ6595
มาที่หุ่นใหม่มาที่หุ่นใหม่
61 61 91นะครับ6191 6797นะครับ6090นะครับ
ลืมอะไรไปเลขหนึ่งหรือปะกันเบิ้ล
ก็คือ
8811แล้วก็77นะคะเพราะ 27หมายถึง77 ด้วยนะแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
7 ใช่ครับผม ครับผม ครับผม
ถือให้หน่อย ลืมไปนะคะว่าต้องมี 77ด้วย
ครับ ครับผม
สักครู่นะเจถือให้หน่อย
ครับผม
เพราะกันเบิ้ลนะเลขเบิ้ล
ครับผม
เขียนตรงนี้นะคะ 77เพราะ27คือ77 ได้ 1177
ครับ ใช่แล้วครับคือ 7 2ตัวนั่นเองนะครับผม
แต่11อาจจะออกยากนะคะเพราะฉะนั้นดาวที่ไฮไลท์ที่77ดีกว่า ตรงนี้นะคะก็คือ 27หมดแล้วค่ะหมดจริงๆแล้วค่ะนี้
ครับผม
ไม่ต้องถามว่าเลขเยอะมากเพราะว่าทำไมหมุนได้27ก็จริงแต่ทอฝันทำไมไฮไลท์เลข6เยอะมากเลยเห็นปะเพราะทอฝันเชื่อว่างวดที่79มันจะมาเลข6 เพราะว่าลงท้ายด้วยเลข9หรือเลข6นะคะทอฝันเชื่อนะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าใครจะซื้อ27เฉยๆก็ได้ตามงบนะคะแต่21ไม่ได้เขียนนะคะ2112ไม่ได้เขียนแต่ใครจะซื้อก็ได้นะ
ครับผม
ใครจะซื้อก็ได้นะ21นะคะ21ก็อยู่ในกระดาษในกระดานอันใหญ่แล้วนะคะ เนี่ยแหละ อ๋อโอเค นะแคปนะคะ แคปนะคะถ้าเวลาแคป10วินะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใครจะซื้อ21นะคะแล้วแต่นะคะใครจะซื้อ21ก็ได้นะคะ แต่ว่าทอฝันไม่เขียนเพราะเป็นเลขที่ออกยากนานๆออกทีเอาไปแผ่นใกล้ๆเลย
ครับผม
ชอบเลขไหนรวยเลขนั้นแต่ทอฝันชอบเลข6ทั้งหมดแล้วก็เลขเบิ้ลทั้งหมดแต่เบิ้ลที่ชอบคือ88กับ77 11เฉยๆนะคะ แล้วแต่มีโค้งเดียวไม่มีคลิป2และไม่มีกระดาษใบอื่นแล้วนะคะ
ครับผม
เพราะว่ากันปัญหาคนเมื่อว่าทอฝันว่าเห็นใบ2ไม่เห็นใบแรก ทอฝันแปลกใจมากเลยที่หลายคนเห็นแต่โค้งสุดท้ายไม่เห็นโค้งแรกเพราะว่าโค้งแรกดูเป็นแสนโค้งสุดท้ายดูหลักพันแต่เธอบอกว่าเธอเห็นแค่ใบที่สองเธอไม่เห็นใบที่คนดูเป็นแสนเธอเห็นใบคนดูหลักร้อยหลักพันฉันก็งงเธอจริงๆนะงวดที่แล้ว
ครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่ดวงเราครับนะ
ใช่ป่ะ
ทุกอย่างนะครับแล้วแต่ดวงฟังอีกรอบหนึ่งนะครับทุกอย่างแล้วแต่ดวงแล้วเราก็ให้เพื่อเป็นแนวทางและเราทุกคนปรารถนาให้ทุกท่าน มีโชคมีลาภเราปรารถนาให้ทุกคนโชคดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคำว่าโชคดีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีได้ทุกคนแต่พวกเราทอฝันเพชรกล้าแล้วก็ผมปรารถนาให้ทุกคนโชคดีแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับในทุกๆงวดอยู่แล้วดังนั้นก็ดูให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ตีความให้ครบถ้วนนะครับ
ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนท้ายคลิปเพราะว่าเมื่อกี้มีเลขที่ทอฝันเขียนเพิ่มคือ77นะคะบางคนแคป
ครับ ครับผม ครับผม
ที่ยังไม่ได้เขียน77ก็ออกเลยนะคะสมน้ำหน้าบางคนเห็นแต่ลูกปิงปองก็ออกเลยสมน้ำหน้านะคะมีคลิปนี้คลิปเดียวแล้วทั้งใน
ครับผม
YouTube ทั้งในเพจไม่มีคลิปอื่นแล้วนะคะอันนี้คือเลขที่หมุนได้คือ2กับ7ไปดูงวดที่27หรืองวดที่72ก็ได้เลขมา1188ด้วยนะคะแล้วก็ได้เลข45ด้วยได้เลข9060ด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้มีเลขเยอะไม่ต้องถามว่าเลขเยอะเพราะอะไรแล้วก็27ยังตีความได้51ได้อีกนะคะหรือ21แต่21ไม่ได้เขียนนะคะเพราะมันเยอะแล้วนะคะหรือ75นะคะตามนี้นะคะโชว์มาอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายก่อนที่เราจะลงคลิปกันเพราะต้องตัดต่อลงใน YouTube ด้วยนะคะแคปกระดานใบนี้ด้วยนะคะแคปกระดานใบนี้ด้วย
ครับ
5 4 3 2 1โอเคค่ะ
ครับผม ตามนี้นะครับตามนี้นะครับตามนี้นะครับ capture ไว้เลยครับผมนะ capture เลยนะ
กับหุ่นหล่อของเรานะคะหุ่นใหม่หุ่นหล่อของเรา
capture ไว้เลยนะครับผม